สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสาธิต และแสดงให้ดูว่ารมดำอุตสาหกรรม นะครับ ที่มันขายราคา 1 ลิตร 750 บาท โคตรถูกอะครับ มันเป็นยังไงนะครับ มันใช้ยังไง อันนี้จริงๆมันมีวิธีใช้หลายวิธีนะครับ อันนี้ผมจะสาธิตวิธีที่มัน ได้ผลดีที่สุดแล้วนะครับ ก็จะได้ดูกันนะครับว่า มันทำไมมันถึงไม่เหมาะกับการรมดำปืนนะครับ หรือต้องการให้มันออกมาเนียนแบบปืนนะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ ชิ้นงานก็เหมือนเดิมครับ ขัดให้สวยงาม ล้างให้สะอาดปราศจากคราบมันนะครับ ผมจะเป่าไฟนิดนึง เพื่อช่วย ให้มันทำปฏิกิริยาดีขึ้นนะครับ แต่ไม่ต้องเป่าก็ได้นะ ไม่ต้องเป่าจนร้อนนะครับ เอาแค่อุ่นๆพอมือยังจับได้อยู่นะครับ แล้วก็ ชุบน้ำยานะครับ มาทา คือมันมีหลายวิธีครับ แต่วิธีนี้มันดีที่สุดละ ก็จะเห็นว่า มันก็ดำนะครับ แต่ว่า มันก็ไม่เหมือน รมดำแพงๆ อย่างรมดำสูตรทา หรือรมดำ Super Black X หรือรมดำ Easy นะครับ คือมันไม่ค่อยดำอะครับ มันไม่ได้ดำแบบ มันไม่ได้ดำมาก แล้วก็มันก็ ไม่ค่อยสี มันก็ไม่ค่อยเสมอกันนะครับ เนาะจะเห็นเลยว่าสีมันไม่ค่อยเสมอกัน อ่ะ เดี๋ยวผม จะทาให้ดูอีกนะครับว่าไม่ว่าคุณจะทามันยังไงมันก็เป็นอย่างนี้ครับซึ่งมันจะต่าง จากสูตรทาหรือว่าจากรมดำ Super Black X หรือจะต่างจาก รมดำ Easy นะครับคือไอ้พวกนั้นน่ะ มันแพงนะครับ คุณสามารถที่จะทำให้สีมันเข้มได้แต่เนี้ยมันได้ประมาณนี้ครับ แล้วสีมันก็ไม่ค่อยเสมอกันด้วย ทำไปมันก็ถ้าคุณทาทับไปหรือคุณจะพยายามทำยังไงมันก็ได้แค่นี้ครับ นะ ถามว่ามันดำไหมมันก็ดำแล้วครับ มันก็ดำทั้งนั้นแหละ คือมันก็ไม่ได้ว่าน่าเกลียดนะครับแต่ว่า เอาตามมาตรฐานผมอะผมว่ามันไม่เหมาะกับปืนอะ แต่บางท่านก็อาจจะรับได้อะนะ คือไม่เป็นไรก็เอาแค่นี้แค่มันดำ ก็ถ้าเอาแค่มันดำมันก็ใช้ได้อะครับ นะเนี่ยอะเห็นไหมครับแล้วมันจะออกเห็นไหมมันจะออกดำๆแดงๆถ้าคุณดูคลิปลองไปดูคลิป รมดำสูตรทาหรือรมดำ Super Black X หรือรมดำ Easy อ่ะคุณจะเห็นว่ามันจะไม่ได้ออกอมแดงมันจะออกอมฟ้าครับนี่มันก็แสงเดียวกันอ่ะมันก็บ้านผมเหมือนเดิมนั่นแหละเนาะ แล้วเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ครับนี่ขนาดว่าเอาผมพูดตรงๆว่าผมมีฝีมือนะ มีทักษะผมทำมาเยอะแล้วก็ นี่ก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วอ่ะ มันก็ได้แบบนี้ครับ คุณรับได้ไหมล่ะ ถ้าคุณรับได้มันไม่มีปัญหาครับถูกดีด้วย ลิตรหนึ่ง750 บาทโคตรถูกอ่ะ บางท่านบอกว่าจุ่ม จะดูแบบจุ่มไหมเดี๋ยวผมจุ่มให้ดูก็ได้ เดี๋ยว จุ่มให้ดู เอาอะไรมาจุ่มดี เดี๋ยวนะผมหาอะไรมาจุ่มให้ดูหน่อยนึง มัน ไม่ต้องดูแล้วกันครับหาไม่รู้จะเอาอะไรมาจุ่มไม่ได้เตรียมคือเอาจุ่มมันก็เป็นแบบนี้ครับ มันก็ไม่ได้ดีขึ้นมา แต่ มันเหมาะกับงานอุตสาหกรรมครับเหมาะกับโรงกลึงหรือเหมาะกับงานที่เขาต้องการทำเฟอร์นิเจอร์ที่ให้มันออกมาดำๆแดงๆดูแล้วมันอะไรอะวินเทจอะไรแบบนี้คือจริงๆวินเทจมันก็ไม่ได้แปลว่าเก่านะครับวินเทจมันคือ เรื่องของไอ้ไวน์เรื่องของเหล้าบรั่นดงบรั่นดีอะไรวินเทจอะไรของมันอ่ะมันไม่ได้แปลว่าเก่านะครับแต่ว่าในความหมายของคนไทยเราเนี่ยมันหมายถึงว่าดูแล้วมันดูเก่าดูวินเทจดูแบบ น่ะ มันได้ครับ ผมถึงบอกเลยว่ามันก็เหมาะในงานของมัน มันก็ดีในงานของมัน ถ้างั้น มันเป็นสินค้าที่ผมขายได้เยอะเหมือนกันนะ เพราะอะไร เพราะว่าโรงงานโรงกลึงอะไรเขานิยมกัน เขาต้องการแค่นี้ครับ แล้วเขาเอาไปรมดำอะไรกัน รมดำน็อต รมดำอะไร มันไม่ได้ชิ้นใหญ่ชิ้นโต แล้วเขาไม่ได้ต้องการความสวยงามแบบขนาดปืน นี่ด้านนี้จะเห็นชัดเลยครับ เห็นไหม มันไม่เสมอกัน เอาบอกเอา ผมขัดให้ดูด้วยก็ได้ เวลาขัดนะครับ ด้วยไอเนี่ย เราขัดเบาๆนะครับ เน้นความเร็วดีกว่า เอาแค่พอลูบสนิมออก ไม่ใช่ลูบสนิมอะลูบเขม่าครับ ลูบเขม่าออก มันจะมีเขม่านะ มันเป็นส่วนเกินของปฏิกิริยาครับ เนี่ยมันก็ได้ประมาณนี้ครับ อ่ะ ทาอีกก็ได้ บางท่านอาจจะบอกว่ามันยังไม่ค่อยชุ่ม เดี๋ยวผมใส่น้ำยาให้มันชุ่มๆเลย นี่มันก็ยังอุ่นๆอยู่นะเนี่ย ชุ่มไหมครับ ชุ่มนะ ผมว่าชุ่มแล้วนะ ไปกันใหญ่ครับ ยิ่งชุ่มยิ่งไปกันใหญ่ครับ มันก็ดำขึ้นมาแล้วครับ แต่มันก็กลับมาประเด็นเดิมปัญหาเดิมแล้วครับ คือพอมันดำขึ้นมามันก็ไม่ค่อยเสมอกันน่ะ แล้วมันก็สีมันก็เนี่ย คุณดูดิ มัน แดงแดงดำดำเขียวเขียวอะไรของมันก็ไม่รู้อะนะครับ มันเหมาะกับงานของมันครับ เหมาะกับงานอุตสาหกรรม งานโรงกลึง งานโรงงานอุตสาหกรรม มันไม่เหมาะกับปืนครับ แต่ถ้าคุณอยากให้ปืนคุณออกมาแบบนี้ ก็ได้ผมไม่มีปัญหาหรอกครับที่จะขาย แต่คุณต้องเข้าใจก่อนว่ามันจะออกมาแบบนี้นะ ไม่ใช่จะไปเข้าใจว่า เนี่ยคุณคิดดูนะ ลิตรหนึ่งอ่ะ750อ่ะ ราคามันเท่ากับ ไอ สูตรทา Super Black X อะไรพวกเนี้ย ขวดเล็กๆขวดหนึ่งเองนะครับ ราคามันต่างกันเยอะ ต่างกันโอ้โห ถ้าไอ้พวกนั้นอ่ะ ลิตรหนึ่งอ่ะ มันจะตกลิตรหนึ่ง 7-8 พันอ่ะ แต่เนี่ยมันลิตรหนึ่งแค่750อ่ะ มันต่างกัน10เท่าอ่ะ เนี่ยแหละครับทำไมมันถึงต่างกัน น้ำมันก็สีฟ้าๆเหมือนกันเนี่ยเคยเห็นไหมน้ำมันก็สีฟ้าเหมือนกัน เนี่ยอ่ะสูตรทาเนี่ย แยกแทบจะไม่ออกอะครับ ถ้าวางไว้เฉยๆเนี่ย วางไว้เฉยๆผมก็แยกไม่ออกครับน้ำมันก็อีสีฟ้าเนี่ยแหละ นะแต่เนี่ยมันต่างกันคุณก็เห็นละคุณลองไปดู ไอ้สูตรทาผมสาธิตไว้วันก่อนเนี่ยครับก่อนหน้าคลิปนี้นิดนึง นะครับลองเข้าไปที่ช่องผมแล้วลองไล่ดูว่ามันต่างกันอะ เอาฝอยรูปหน่อยอะช่วยมันหน่อยแต่งให้มันเสมอกัน มันก็ขัดส่วนเกินออกไปนะครับพอขัดส่วนเกินออกไป นะ มันก็ดูดีขึ้นนะครับ ก็ดูดีนะแต่ว่าเนี่ยคุณก็ดูดิ มันก็ดูได้มันก็ใช้ได้ครับคือมันมีท่านบางท่านอาจจะสงสัยอุ้ยมันจะออกมาทุเรศทุลังเลยเหรอมันก็ไม่ได้ทุเรศทุลังครับแต่ว่าเอาตามมาตรฐานผมอะผมว่ามันไม่ดีพอที่จะมารมดำปืน นะ แต่ว่ามัน ก็ใช้ได้เนี่ยเห็นไหมก็ใช้ได้ครับชโลมน้ำมันขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวชโลมน้ำมันให้ดูเลยว่า เอาบาริสตอแพงๆเลยชโลมให้ดูเลย พอเนี่ยนะครับ ครับ แล้วมันก็จะมีเขม่าติดออกมาแบบนี้นะครับมันก็เป็นปกติครับสูตรทาอะไรมันก็มีนะพอเจอบาริสตอเข้าไปเนี่ยหรือเจอน้ำมันปืนเนี่ยเข้าไปนะ เนี่ยครับมันก็ใช้ได้ ถ้าคุณถามว่ามันจะน่าเกลียดไหมมันไม่น่าเกลียดหรอกครับ เนาะแต่ว่ามันไม่ถึงขนาดที่จะดีพอสำหรับปืนนะ แต่ถ้าปืนคุณสภาพมันแบบว่าโอ้โห จมคอกหมูมา30 ปีแล้วเพิ่งไปขุดเจออย่างเงี้ย คุณก็ไม่ต้องลงทุนอะไรมากก็ไอ้นี้ก็ได้ครับ ไออุตสาหกรรมก็ได้เนาะ เราก็เอาที่มันคุ้มค่าในทางการเงินด้วยมันใช้ได้ครับมันไม่ได้ออกมาน่าเกลียด แต่ มันแค่ไม่เหมาะกับปืนแล้วเพราะว่ามันเคยมีคนบอกเลยครับบอกว่าจานมันลมออกมาแล้วมันดำๆแดงๆมัน มันไม่ผมอยากได้ดำๆอะไรแบบเนี้ย ก็เนี่ยแหละครับมันก็ตามราคาครับ ราคามันแค่นี้มันก็ได้ดำๆแดงๆอ่ะแต่มันน่าเกลียดไหมมันไม่น่าเกลียดยิ่งถ้าคุณเอาไปรมดำปืนเก่าหรือว่าอะไรที่มันอยากให้ดูเก่าๆเฟอร์นิเจอร์หรือแม้แต่รมดำงานอุตสาหกรรมรมดำน็อตรมดำชิ้นงานพวกที่โรงกลึงเขาทำกันฮะมันใช้ได้ครับ ผมก็เห็นเขาก็ใช้กันเยอะแยะก็คือไม่ใช่เห็นหรอกก็คือเขาสั่งผมไปเยอะแยะมันใช้ได้แล้วมันก็ออกมาแบบนี้ออกมาแบบนี้ถ้ามันเป็นน็อตน่ะ ในฐานะที่มันเป็นน็อตเนี่ยมันดีเลยนะครับใช่ไหม เพียงแต่ว่ามันไม่ดีพอกับปืนแค่นั้นเองแค่นั้นเองครับมันเป็นน็อตเนี่ยโอ้โห คนก็บอกว่าสวยแล้วหรือว่าถ้ามันเป็นชิ้นงานอุตสาหกรรมอะไรก็ตามล่ะเขาก็บอกว่ามันดีพอแล้วเพราะว่าเอาไปจ้างเขารม มันก็ไม่ใช่ว่าจะดีกว่านี้เนี่ยเขาก็ว่าดีแล้ว นะครับต้องเข้าใจ คือถ่ายคลิปให้ดูกันเลยแล้วก็สาธิตให้ดูกันเลยว่าวิธีที่ดีที่สุดมันก็ยังได้แบบนี้ครับว่าจุ่มอะไรมันก็ได้แบบนี้ครับออกมาเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้อยู่ดีแหละ อันนี้คือดีที่สุดแล้ววิธีเนี้ยคือวิธีที่ดีที่สุดแล้ว มันก็ยังได้แค่นี้ ทาหนาทาบางทาอะไรมันก็ออกมาแบบนี้ครับ <laughs> แต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนขายคือ พอเราบอกกันตรงๆแบบนี้ว่ามันเหมาะกับงานอุตสาหกรรมมันไม่เหมาะกับงานปืนนะมันเหมาะกับโรงกลึงนะมันไม่เหมาะ กับปืนนะ แล้ว คนซื้อไปเข้าใจ เขาไม่คาดหวังอะไร ไม่เคยมีใครมีปัญหาเลยครับ ขายมากมาย ขายมากมากๆเลยไม่เคยมีปัญหาเลยครับเพราะว่าเขาเข้าใจเขาไม่ได้คาดหวังอะไรเขาเข้าใจว่าแบบนี้คือดีแล้ว มันดีสำหรับเขาแล้วมันดีพอสำหรับงานเขาแล้ว นะครับ มันไม่ใช่ว่ามันเลวมันชั่วมันผิดมันไม่ดีมันก็ดีครับเนี่ยแล้วมันก็ไม่ใช่น่าเกลียด นะ แต่ว่าถ้าคุณมาดูใกล้ๆทำไมสีมันไม่ค่อยเสมอกันเลยเฮ้ยทำไมตรงนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนั้น ครับมันเป็นปืนอะปืนเราก็จะเอามาเล่นมาดูอุ้ยของเราน่ารัก มัน น่าเอ็นดูจริงๆมันใสกิ้งบริสุทธิ์ นะครับ แต่ถ้ามันเป็นน็อตน่ะคุณไม่ได้เอาน็อตมานั่งดูอุ้ยคุณเคยเห็นใครเขาเอาน็อตมานั่งดูไหมครับเฮ้ยน็อตนายอุ้ยน็อตนายดำสวยอุ้ยมันเป็น สีนี่ออกอมฟ้าอู้เทพว่ะไม่มีมันมีแต่ปืนครับที่เขาจะมาดูกันแบบนั้นดังนั้นมันเหมาะมันกับน็อตกับอะไรพวกเนี้ยหรือถ้ามันเป็นงานเฟอร์นิเจอร์วินเทจเนี่ย อันนี้เขาก็จะมาดูกันด้วยนะครับเขาก็จะดูแบบโอ้โหเฮ้ย แม่งวินเทจเลยอ่ะนาย สีดูดิดูสีดิดูเนื้อดู grain ดิอะไรแบบเนี้ย ผมเคยเห็นนะเอากล้องเอาอะไรมาส่องอุ้ยดู grain สิ สีโอ้โห อันนี้ได้อายุ สีตามอายุเลยอะไรของเขาอ่ะผมก็พูดไม่ค่อยเป็นอ่ะ ครับได้มันได้ดีเลย ดีเลย คุณทำเฟอร์นิเจอร์เนี่ยให้มันเป็นวินเทจเนี่ยโอ้โหนี่โคตรวินเทจเลย ดูแล้วแบบเหมือนแบบ โหช่างสมัยโบราณทำด้วยวิธีโบราณอะไรเลยเนี่ยเขาถึงซื้อกันไปไงครับ <laughs> นะเอา ต้องเข้าใจครับ ไม่ใช่ว่ามันดีแล้วก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีมันดีกับงานของมันมันไม่ดีกับสิ่งที่ไม่ใช่งานของมันนะครับมันไม่ใช่น่าเกลียด แค่ว่ามันอาจจะสวยไม่พอสำหรับ บางงานสำหรับบางคนอย่างผมอย่างเงี้ยผมว่ามันสวยไม่พอแต่จริงๆมันก็สวยในแบบของมันอ่ะ ถ้าคุณเอาไปทำผมเคยทำปืนแก๊ปนะให้คนข้างบ้านเขาก็เอามาให้ทำผมก็ใช้เนี่ยออกมาก็แบบนี้ครับสวยมันดูสมกับของแบบนั้นไง มันดูคุณจะไปโหปืนแก๊ป ไม้ก็เหลาๆกันเอง เนาะก็นึกภาพปืนแก๊ปอะที่ชาวบ้านใช้อ่ะ มันคุณไปทำโหรมดำต้มรมดำอะไรมันออกมามันโดดมันดูไม่ตรงยุคอ่ะมันดูไม่ตรงแล้วมันดูไม่เข้ากับของอ่ะเหมือนกับคุณเอา เบนซ์ S-Class มาโหลดเตี้ยแต่งใส่สปอยเลอร์อะไรแบบนี้มันดูไม่เข้านะแบบนี้มันจะเข้ากว่านะเหมือนกัน ครับผม ก็คลิปก็เริ่มยาวอีกแล้วไม่รู้ทำไมคุยมากจังแต่มาอธิบายเข้าใจครับแล้วก็มาสาธิตให้ดูกันเลยว่ามันใช้ได้มันไม่ได้น่าเกลียดพูดวนไปวนมาเดี๋ยวท่านผู้ชมก็บ่นอีกครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ